ทำไมผู้หญิงบอกเลิกเรา แล้วบอกว่าเราดีเกินไป เขาชอบคนเลวหรือ ไม่หรอก ถ้าเขาชอบคนเลวเขาจะไม่ทิ้งมึงไป เพราะเขาอยู่กับมึงก็เลวไง มึงเลวอยู่แล้วเขาเลยเดินจากไป ทำไมมึงบอกว่ามึงเป็นคนดี การที่เขาพูดเนี่ย เพราะเขาหาทางออกไม่ได้ มึงก็โง่นะไม่ฉลาด การที่เขาพูดว่ามึงเป็นคนดีนั่นหมายความว่ามึงนะไม่ได้ดีอะไรสำหรับชีวิตเขาเลย เขาเลยเดินจากไป จำไว้คนทุกคนล้วนแล้วแต่ชอบคนดี แต่ไอคนดีนั้นมันไม่ได้หมายความว่าจะตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้ทุกเรื่อง เราไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตัวเราเองได้ทุกๆเรื่อง เราไม่สามารถตอบสนองได้ ในเมื่อเราตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองไม่ไอความตอบสนองต่อความต้องการของเขาไม่ได้ เราเลยต้องมีความทุกข์ร้อนในใจอยู่ในปัจจุบันขณะ ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าเขาชอบดีชอบเลวไหม หรือเราดีเราเลวไหม แต่สุดท้ายเราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขา ในเมื่อเราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขา เราก็ไม่จำเป็นต้องไปดึงรั้ง เขาไม่ชอบคนดีเพราะเราดีเกินไป แต่ดีในบริบทของเขากับดีในบริบทของเรา มันแตกต่างกัน ความดีที่เราเป็น ความดีที่เรามี เขาอาจจะไม่ได้อยากได้ความดีแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะอยากได้ความดีแบบอื่นก็ได้ ดังนั้นเราอย่าไปบอกว่าหรือเป็นเพราะเขาชอบคนชั่ว ไม่ใช่ เขาก็ชอบคนดี แต่เขาอาจจะชอบดีอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ดีแบบเรา ดังนั้นเวลาใครเดินออกจากชีวิตเราไป มองในมุมที่ดีไว้ มองในแง่ที่ดีไว้อย่าไปมองในแง่ลบ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเรามองในแง่ลบ มันจะกลายเป็นการเลิกลานั้นจะเป็นการก่อศัตรูหมู่อาฆาต มันจะไม่สามารถกลับมามองหน้ามองตา ไม่สามารถกลับมาเผชิญหน้ากันได้อีก เพราะอะไร มันมีแต่แง่ลบในใจ หน้าที่เราใครจะออกจากชีวิตเราไป ปล่อยให้มันเดินออกไป ให้เราคิดไว้ในใจว่าเราเนี่ยกำลังสูญเสียสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเราออกไปแล้ว แล้วหลังจากนี้เราจะได้สิ่งดีๆ อันใหม่ที่ดีกว่าเดิม มาชดเชยทดแทนให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิม จำไว้เวลาเราสูญเสีย ให้สูญเสียเฉพาะสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ดีรักษาเอาไว้ แล้วอะไรที่มันจะเดินออกจากเราไป ให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่เราอยู่กับความเป็นจริงให้ได้